อะไรนะแอมแอมซีทูเต็ม
อีโพ
ไม่มีคิว แอมซีทูเต็มผมถามให้แล้วเมื่อคืนน้องแยมผู้จัดการตอบมาแล้วแต่ของของซีฟูยังไม่ไอของซีฟูบอกว่ารอเช็คคิวให้อยู่ ส่วนบิ๊กแอดยังไม่ตอบมาพี่ จ้ะ
เอาบิ๊กโจ๊กมาหา
อีกสามร้อยเมตรตัดเข้าไปยังถนนหมายเลขสาม
อ่าฮะ บิ๊กแอดถ้าบิ๊กถ้าบิ๊กแอดอ่ะ มันจะยากผมว่าผมว่าบิ๊กแอดบิ๊กแอดตัวบิ๊กแอดเลยนะพี่วงใหญ่อะนะ
สวัสดีครับ
แสนไอแสนแสนหกอะนะ
สวัสดีคนดูแสนหกโอ้ยไม่ใช่ดิ
แสนหกบอกค่าเดินทางต่างหากอะไรเงี้ยนะ
ครับผม
อ๋อได้เดี๋ยวผมเช็คไปแล้วพี่แต่ยังไม่ตอบมา
สวัสดีคุณสรายุทธนะฮะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม
จ้ะ ได้ครับผม
ได้จ้าได้ครับผมเจ็ดสิบกว่าคนแล้วเก้าสิบกว่าแล้ว
ครับครับ
นะฮะ คณะมังกรทองสถานฟ้าสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับน้องสวัสดีคุณพี่ประสิทธิ์ด้วยนะครับผมพี่ประสิทธิ์นะฮะ ไอเนี่ยสวัสดีพี่สิทธิ์ด้วย
สวัสดีครับ
รู้ว่าสิทธิ์ไหนอ่ะ
พิสิทธิ์พิสิทธิ์พิสิทธิ์ช่องสาม
อ่า สวัสดีคุณกฤษณพงศ์คุณหนูโบ๊ท บอลล่าเริงคุณจุลิรัตน์สวัสดีคุณณัฐวุฒิสวัสดีครับ
ต่อไปยังถนนหมายเลข
ตอนนี้เราอยู่จันทบุรี พบเธอที่จันทบุรี <coughs> นี่เถียงสายเลยแฟน สวัสดีคุณจินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีสุภาพสตรีทุกท่าน ที่มากันในวันนี้ สวัสดีคุณแคท ปายปายปายอาฮีฮีฮี สวัสดีเนาะมารีน่าเปิดแล้วพี่คืออะไรมารีน่า
ครับ
แล้วเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนาริศคุณจักริด คุณพลอยพิยดาสวัสดีป้าสวัสดีครับ ขอบคุณมากฝนตกเดือดสุขภาพเจ๊หนิง แอล ดี สวัสดีพี่วันสุดหล่อไปไหนครับจันทบุรีค่ะเจ๊หนิงขา สวัสดีครับเฮ้ยโอ้ยธนพลคุณสวัสดี เริ่มเริ่มนะคุณธนพลสัมมาพจน์จันทบุรีฝากซื้อน้ำตกพลิ้วมาฝากด้วยครับคุณไอ้น้ำตกพลิ้วเอาเป็นเอ่อ มันเอาเอาหมูหรือเนื้อคุณ คุณตลกนะคุณนะมีแฟนเป็นนักร้องคุณตลกนะฮะคุณธนพลนะฮะ นะฮะ คิดถึงนะคุณ ไม่ได้โทรหา แต่เหมือนเดิมความรัก คุณกับผม เฮ้ยคุณเดี๋ยวผมโทรบอกสิบแปดบวชลูกผมนะคุณ เดี๋ยวผมโทรบอกคุณหนุ่มหนุมานรออยู่สระบุรี เดี๋ยวเจอกันนะตอนนี้ผมอยู่ จันทบุรีละฝนตกป่าพี่บอล เมื่อกี้เห็นมอไซค์ มอไซค์จอดแล้วแม่งตกท้ายรถเลยอีฝนน่ะ เน่งพี่อยู่ช่องเจ็ดแล้วไปทำไมช่องสาม
อ่า รู้จักตั้งแต่ช่องสาม
สวัสดีเอ่อดีเจ ดีเจวิวด้วย
ยันช่อง
วิวชักว่าวยังเนี่ย คิดถึงพี่บอลไอ้ฮีฮีฮี สวัสดีครับเฮียคุณสมโชค คุณพัสกร คิดถึงครับคุณรัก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 
ครับ ครับถ้าไม่มีใครอยู่ฝากวางไว้ข้างในบ้านนะครับในรั้วบ้านครับผม
มา กำแพงเพชร คืนนี้คุณเจอที่รั้วบ้านอย่างแน่นอนนะครับโอ้ยไม่ใช่สิ
ครับ
พี่มีมาชลบุรีไหมวันที่สิบเก้าครับลานลม ฝากซื้อทุเรียนด้วย ทุเรียนนะฮะ ไอ้คุณเหน่งตอนนั้นที่คุณมามีที่แถวนี้คุณปลูกทุเรียนอะไรนะ
เรียนหมอนข้าง
แน่เขาไม่ได้หมอนทอง
อันนี้มันใหญ่กว่าหมอนทอง
เหรอเป็นยังไง
เป็นพันหมอนข้าง
มันเป็นยังไง
โอ้โห ลูกมันจะยาวอย่างนี้
เออ
ข้างในนี่จะหวานกรอบ แต่แต่ไม่ได้เอามา
อ้าว แล้วไม่มีเหรอแบบ อะไร เม็ดหุ้มเนื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่มี
อ๋อเออ เม็ดหุ้มเนื้อ
โอ้ย เขามีเนื้อหุ้มเม็ด
เออ
แล้วพลูแคมเคิมอะไรไม่มีเล่นอะไรเลย
แคมขนาดนี้
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว อืม เหนื่อยเหมือนกันนะบางทีอะไร เฮ้ย ตายตายตาย อ่ะเพลงจันทบุรีมานี่เอง
ครับเอาต้นไม้ไหนสู้
พบเธอที่จันทบุรี
เขาบอกจันทบุรีนี่ลงท้ายอะไร
เร่งด่วนมาครับ
ฮะ
ครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มกรรชัย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ โหนกระเช้านะครับผมนะคุณผู้ชมครับเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นเป็นประเด็นนะครับในสื่อโซเชียลนะครับเรื่องนี้แขกรับเชิญของเรานะครับก็กำลังเป็นที่ พูดถึงนะครับในโลกโซเชียล ขอต้อนรับนะฮะคุณเหน่งเหม่งจ๋ายนะครับผม คุณเหน่งครับเรื่องราวที่ผมจะถามเนี่ยถ้าตอบได้ก็คือได้นะถ้าไม่ได้ก็ข้ามไปนะครับ ถ้ามันสะเทือนใจต้องกราบขอโทษด้วยนะครับคุณเหน่งคุณเหน่งครับ
ครับ
จริงไหมครับคุณกินเบียร์ วันหนึ่งกี่ขวดครับ
เอ่อ ประมาณ หกครับ
โอ้ยตายแล้วหกแก้ว
หกขวดครับ
หกขวด แล้วผมขอถามอีกได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ถ้าอะไรสะเทือนใจถ้าสะเทือนใจก็ ต้องขอขอโทษตรงนี้นะถ้ามันตอบได้คือตอบนะฮะ
ครับผมครับ
อ่ะคำถามก็ถามว่าคุณเด่งปลูกผม จริงไหมครับ
เฮ้ย จริงครับ
จริงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมีสะเทือนใจหนักกว่านี้นะครับอ่า คุณเด่งครับ
ครับ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าคุณกับภรรยาแยกทางกันเหรอฮะ
ไอ้นี่มันจะถึงโรงแรมแล้วใช่ไหม
เอ้า
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
คุณแยกทางกันป่ะฮะ
ไปไปเซเว่นฮะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้คุณโสดเหรอฮะ
โสดครับ
ฮะ
โสดครับ
ทำไมถึงโสดอ่ะ
โสดแบบไม่รู้ตัวครับ
คุณแยกทางกัน
ครับ
แยกทางกันยังไงฮะ
ผมลงดินแดงเขาจะไปแจ้งวัฒนะครับ
แน่ อย่าโจ๊กสิฮะ
ไอสตาร์เดอะจอ
และจริงไหมเรื่องราวบ้านสีส้มเนี่ยคือมันคืออะไรฮะ
อ๋อบ้านผมซื้อเอาไว้ ทาสี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทาสีสวยชอบสีส้ม
บ้านสีส้ม
อ่าก็เลยทาสีเป็นสีส้มอ่ะ
เหรอฮะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงคือที่นั่นเขามีอะไรครับ สวัสดีครับทุกคนพี่น้องคุณวันดีคุณทิติการบรูซสวัสดีครับ พี่หนึ่งกี่ขวดแล้ว
ยังครับ
แล้วคือมัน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 เกิดเรื่องราวอะไรขึ้นที่กับกับภรรยากับภรรยา
ที่บ้านเหรอครับ อะไรครับ
ตอนนี้คิ้วคุณได้ข่าวว่าคิ้วสักไหม
สักครับ
สักที่ไหนมาฮะเพื่อ
สักหมาเอ้ยถามอยู่นั่นแหละถามเรื่องอื่นเป็นเนี่ย
ทำไมฮะ
เจมนี้รถกูอ่าน
คุณแก้ว
ก็อย่าลืมไปชม เอ็มวี
เอางี้ดีกว่าใครอยากจะ
เพลงใหม่นะ
ให้ผมนะฮะถามอะไรกับคุณเด่งพิมพ์มาเลย
อ่า
คุณเด่งใช้ปุ๋ยอะไรครับผม
ปลูกผมไม่ใช่ปลูกผัก
อยากเลี้ยงเบียร์คนนั่งหลังจังคุณแสงสุรี
ยาบ้า โอนไปเลยครับเดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้
ไว้นะฮะพี่บอลเรียกชื่อแอลหน่อยแอลสวัสดีครับ เอฟ ซี พิษณุโลก
ขอบคุณครับ
คุณพีรพัฒน์
คุณพีรพัฒน์อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีคิ้วสวยนครปฐม
นี่
สวัสดีนะคุณนุ้ยคิ้วสวยนะฮะ
โหสุดยอดเลยนี่
พี่ประสิทธิ์ถามว่าอ่างมาไหม
อ่างทองเล่นวันวันไหนนะสักวันหนึ่งเนี่ยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่างเถิดเทิงอะ
โอ้ยตึงตึงมีเรื่องแล้ว
แล้วสรุปแล้วตอนนี้หัวใจคุณเหน่งเป็นยังไงฮะ
โสดสนิทครับ
โสดสนิททำไมถึงโสดอ่ะ
อ้าวก็ไม่มีเมียครับก็เลยโสด
เอ้าเมื่อก่อน
เมื่อก่อน
มี
มีฮะ
แล้วเขาไปไหนแล้ว
ไปไหนผมยังไม่รู้เลยครับกลับไปผมยังไม่เคยเจอเลยฮะเขาไปแบบงงๆผมก็เลยโสดแบบงงๆไอ้เหี้ยโสดเฉยเว้ย
เหรอ ไว้คุณคุณใช้คำพูดอันนั้นน่ะเพราะตอนนี้เรากำลังถ่ายทอด
โอ้ยโทษครับ อ๋อครับ
ถ่ายทอดปิ้งอยู่นะฮะ
ถ่ายทอดสด
ครับผมมะเหมี่ยวสวัสดีมะเหมี่ยวน้ำพริกอร่อยมากลูกกบอ๊อฟอ๊อฟสวัสดีครับคืนนี้นะฮะไปดูพวกเราได้คอนเสิร์ต Joker Family เมื่อคืนเราอยู่ที่ระยองขอบคุณพี่น้องระยองมากเมื่อคืนนะฮะ
คือล้นหลามมาก
ร้านแตกกันเลยล้นล้นเหลือมเลยนะฮะ
ล้นหลาม
หลามหลาม
เพราะลายมันเยอะกว่าหลามไง
อ๋อ
นะฮะ
อืม
ล้นมาถึงหน้าประตูเมือง
เดี๋ยวแขกต่อไปก็ต้องเชิญออกไปเป็นคุณชลูดนะฮะนะฮะคุณชลูดนะฮะผมมีคำถามเยอะแยะเลยนะฮะนะฮะใครก็ได้แท็กคุณนกมาดูหน่อยนะฮะ
โอ้โหไม่ต้องแขกบล็อกเลย
วันที่สองเจอกันกำแพงเพชรได้ครับ
ครับ
แล้วคุณเน่งครับ
ตอนนี้ผมเป็นพระเอกมิวสิกครับ
ไม่ได้ผมไม่ได้ถามเรื่องพระเอกมิวสิกคุณเน่ง
นี่ผมเป็นพระเอก
แล้วแล้วตอนนี้คุณโสดมากี่ปีแล้ว
โสดตั้งเออโสดแบบไม่รู้ตัวตั้งแต่ต้นปีเลยฮะ
ต้นปี
ใช่
แล้วได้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 พูดได้คุยได้อะไรกันไหมฮะ
เลี้ยวขวาที่ทางแยกเขาไร่ยาเข้าสู่ถนนหมายเลขสาม
ไม่ฮะอยู่ๆก็ ติดต่อไม่ได้เฉยเลย ทุกทางเลยฮะ
โทรศัพท์คุณแบตหมด
ไม่หมดฮะ
หรือว่าคุณไม่เติมเงิน
ไม่รู้ฮะ เติมมาเติม ผมจ่ายเป็นรายเดือน
เหรอฮะ
ครับ เนี่ยทุกทุกวันมันก็จะบอกผม หมายเลขของคุณไม่สามารถโทรได้
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสิบหกีอีกสองกิโลเมตร
อืม แล้วตอนนี้คุณม <coughs> คนใหม่หรือยังครับ
ไม่มีฮะ ตอนนี้รับสมัคร
สวัสดีเอ่อคุณตะวันปรัชญาคุณใบเฟิร์นมินิไปไหนคะมาจันทบุรีค่ะ นะครับคือถามนี่คือไงจะมาหาหรือยังไงครับ
อ๋ออ๋อมาหาผมอะฮะ
มาหาผมมึงจะมาหาผมหรือเปล่าผมไม่มีเลยอ่ะ
<laughs> ต้องหา
พี่บอลมาเที่ยวหัวหินบ้าง เดี๋ยวมีโอกาสจะไปนะครับ อ่ะเข้าสู่รายการกันต่อคุณผู้ชมครับ นะฮะ เรื่องราวของผู้ชายผมไม่ผมไม่ได้เข้าข้างใครคุณผู้ชมครับ นะฮะเราดูเพื่อความเป็นธรรมนะฮะ <coughs> ถ้าต้องการผู้หญิงสักคนหนึ่งมาเป็นเนื้อคู่ชีวิตคุณคุณต้องการชอบผู้หญิงแบบไหนครับคุณเอง
อืมต้องการ
ไม่รวมที่คุณซื้อนะ
อ่ะไม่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 เอ๊ะอะไรซื้อฮะซื้อได้เหรอฮะ
ซื้อไหมปกติ
เอ้าก็ต้องซื้อฮะช่วงนี้
เพราะว่า
โอ้จะไปนั่งตำอยู่ได้ตั้งนาน
ได้ข่าวว่าเคยเจอไหมเปิดมาแล้วเหม็นมีไหม
โอ้ยของแท้ต้องมีกลิ่นฮะ
จริงไหมฮะที่คุณแบบว่า ลงชิวหาทุกพื้นที่
ต้องลงฮะเขาเรียกอย่าเรียกว่าลงลงลิ้นหรือว่าอย่าเรียกว่าลงชิวหา
เรียกว่า
เรียกว่าแทนคุณ
แทนคุณยังไงฮะ
เอ้า
สวัสดีพี่บอลพี่เหน่งพี่ดอนพี่ลูดคุณธวัชชัยสวัสดีครับ
ถ้าคุณไม่ชิว สวัสดีครับ
สวัสดีคร
นี่ครับพี่ดัอนนะครับผม
บ สวัสดีครับ ตอนนี้พี่เหน่งเปลี่ยนนามสกุลใหม่แล้วนะ
เปลี่ยนเป็นอะไรฮะคุณดอนครับ
เป็นจากเมื่อก่อนเหน่งเหม่งจ๋ายเป็นเหน่งโอท็อปนะ
อ๋อแสดงว่า
สินค้าโอท็อป
เขาเอาของไปขายตามตลาดนัดนะฮะ
ว่าเขาหาสินค้าโอท็อปทุกที่นะที่
ฮะ
โอ้เอาเห็นแล้วไม่ห้ามนะฮะ
ไป อ่าห้ามไม่ได้ชะลูดก็พาไป
แน่เอาแล้วนะฮะ
มาบ้านกูแล้ว
เปิดกันแล้วนะครับ
บอส
คุณบัวสวัสดีครับคุณบัว คุณเด่งครับ
ครับ
จริงไหมที่ว่า
ร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่รักษาถนนซอยสิบหก
เวลา ไปต่างจังหวัด แต่ละที่เนี่ย
อือฮะ
มันจะแตกต่างกันไป
ถามว่าเรื่องนี้จะได้ไม่ใช่กิน
แตกต่างครับมันแตกต่าง
คุณหมูอ้วนชาบูคุณบลูคุณสิริพัฒน์สวัสดีครับ มีคนถามมาอ่ะคุณพิรพัฒน์ถามว่าสเปคผู้หญิงสักคิ้วปะครับพี่เน่ง อันนี้เขาถามมานะฮะ
คุณนอน
ไปเล่นร้านไหนจะไปหาพี่บอลร้านจันเจ้าขา
ซ้ายเข้าสู่รักษา
นี่คืน
ซอย
จันเจ้าขาครับสวัสดีเจ้านาย
นี้ครับ
อ่ะตอบครับ
ว่า
สเปคแม่ผู้หญิงสักคิ้ว
โอ้ยเอาอาชีพอื่นมั่งก็ได้นะฮะ
บูเบส
ทำไมอะฮะ
มัน เซ็งไปแล้วครับ
เหรอ
ตอนนี้เซ็งไป
ลาพี่บอลชอบมากขอบคุณมากครับเจ้าพ่ออ่างไปไหนเจ้าพ่ออ่างอยู่อีกคันหนึ่งครับ นะฮะ คันนี้มีแต่คนธรรมะครับผม
สองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ใช่
นะฮะ เฮ้ยโอ้โหลูกพี่พี่แก้วสวัสดี สวัสดีเจ้าพ่อฝั่งลาวด้วยนะครับผมสวัสดีครับลูกพี่
สวัสดีครับ
คิดถึงนะลูกพี่นะ นะครับคิดถึงครับลูกพี่ อ่า เอฟ ซี จันทบุรีคืนนี้นะจันทบุรีใครว่างมาเจอกันนะบ้านจันเจ้าขานะ
อ่าใครไม่เชื่อ
พรุ่งนี้สระแก้วนะฮะเจอกันได้ที่ร้านเลดอัพบาร์ นะครับวันที่สามสิบ เมืองกาญนะครับ
ต้องเฉียงตรงนี้เลยเหรอ
ห้อง ห้องมันอยู่ที่ไหน
โอ้โห สูง
สูงปี๊ดเลยระวังตด
ไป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 
สวัสดีครับพี่บอล นายอามผมเลยมาแล้วครับ
ไอโรงแรมเนี้ยจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่โรงแรมนี้อ่ะ
ฮะ
ผมคิดเอง โรงแรมนี้เมื่อก่อนเหมือนเขา renovate
จากเป็นร้านเหรอ
จากโรงแรมอีกอันหนึ่งผมเหมือนเคยมา
ส่วนใหญ่ซื้อสดหรือติดคุณเอง
ผมเคยมาพักเมื่อสมัยผมอยู่แกรมมี่
ครับ
พี่ดอเอ้ยพี่ก็ถามว่าส่วนใหญ่ซื้อสดหรือติด
แล้วเขา renovate
ซื้อสดครับ
คิงสวัสดีคิงพี่เอกมนนท์สวัสดีครับ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ ไอ้คนละครึ่งใช้ได้แล้ว
มีเสียงโฮนะฮะ มีเสียงโฮ
หาวหาว
อ๋อ โอเคพี่น้องผมถึงที่พักเดี๋ยวโทรหาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทร เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
โอ้ยโทร โทรสามร้อยกว่าคนเลยเหรอ